โอเค เอาละเดี๋ยวขออนุญาตให้ ประธานในพิธี กรรมการบริหารทั้งสองท่าน
ครับผม
เราจะตัดลิปปี้ ลิปปิ้ง
ลิปปี้ลิปปี้อะไร
ลิปปิ้ง
เฮ้ยเป็นนี่นี่นี่ไกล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 
อ่าอ่าพร้อม
เดี๋ยวนะพร้อมกันหนึ่งสองสาม
อ่าเดี๋ยวเรานับถอยหลังดีกว่า
ครับผม
ห้าสี่สามนะแล้วก็พอศูนย์ปุ๊บตัดเลยเป็นการ
โอเค ตัดเลย
เริ่มอ่ะพร้อมกันห้า
สี่ สาม สอง หนึ่ง
เชิญ
สีไหนเต้นมันเอาไปก่อนห้าพัน ขอขอบคุณขบวนพาเหรดและขอขอบคุณนะแขกผู้มีเกียรติเราที่มาเปิดงานด้วยขอเสียงปรบมือให้กับคุณพีรพงศ์คุณรัตน์และเพจทุกท่านเลย
ประจำสีของตัวเองเลยประจำสีของตัวเองเลย
เข้าที่เข้าสีเลย